เอาหลอดไฟกลมมาแต่มองไม่ชัดหรอก ถอดไป เอาไฟวางตรงนั้นหลอดไฟกลมไฟลมนิดเดียวพอแล้ว คลายตัวนี้ออกตัวนี้ แล้วคลายตัวนี้ออกให้มันดึงสายพานออกได้ เสียบไปเดี๋ยวเพ่งเสียบไป แขวนไว้ตรงนู้นก็ได้นะ ไม่ต้องแขวนนู่นแขวนนู่นเลย ให้บัสตี้ถือไป เอาปากตายมาถอดนี่ออกนี่นี่ตัวหนึ่ง เบอร์อะไรไม่รู้ เบอร์14อะไรมา ไปทางนู้น ไปทางนู้น มาคลายนี่ก่อนนี่สีเนี่ยมานี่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  ตรงมือเนี่ยคลายลงไปทางนู้น กดลงไปเลย ส่งไฟใช้หรือยัง อ๋อมันไม่มองไม่เห็น กดลงไปวางโดนท่อลื่นแต่ โอ้อะไรแต่หัว เอาไปแจมาต่อ17เนี่ยนี่เอาสะอาดด้วยเนี่ยมันสะอาดเลย เพื่อนอะไร ไม่ต้องมีที่แค่นั้นไม่ต้องยุ่ง เอาเอง เสียบไฟเนี่ยเสียบแล้ว สายน้ำ เสียบเลยเสียบเลย ไฟไม่เข้าแต่เพ่ง เสียบไอ้ตัวบนอ่ะ เอาปลั๊กน้ำเสียบตัวล่าง ถอดไป จับสองมือนี่ลงไฟลงเนี่ยลงต่ำนี่เห็นแล้วมองเห็นแล้ว วางมันช็อต ถือห่างๆหน่อย เสียบตัวบนเลย อ๋อแค่นั้นพอแล้วมาถอดนี่มาให้มันรวมนิดเดียวพอแล้ว พอแล้วรวมยัง รวมแล้วบ่เอา14วันนี้ดิ คลายไหม อีกหมดเลย พอกดสายพานลงแรง อิช แรงอีก คลายออกอีกมันชนแล้วเนี่ย คลายออกเยอะเลย เอาลูกบล็อก2ก็แก๊ก เตรียมก็ต่อด้วยเตรียมให้ลูกพี่เขาเรียบร้อย ส่องไฟให้มันสว่างมองเห็นเนี่ยมองไม่ไม่ต่ำลงอีกแบบเมื่อกี้ ไม่หันหลอดให้มันมาอย่างนั้นอ่ะ วางสายไฟรั่วด้วย ดึงสายพานออกเส้นหนึ่ง เอาเส้นนี้ออกก่อน คลายตัวนี้สองตัวนี่ตัวนี้คลายยัง
ใช่แล้ว
คลายอีกเนี่ยมันไม่พอ ลูกบล็อก14เอาแก๊ก อีก อ๋ออีกตัวหนึ่ง พอแล้วกดไว้ กดแรงๆเลย อีกอ้าวสายพานออกไปออกแล้ว หมุน หมุนแรงๆหมุนมานี่ หมุนนี่หมุนมานี่หมุนมานี่
จะมือมา
ดึงออกไป เอาเนี่ยมาแกหมุนตัวเนี้ย หมุนออกเนี่ย
เออจะกระบา
เอามือหมุนเลยก็ได้หมุนไป นี่จับตรงนี้หมุนอ่ะแล้วก็ดึงใส่หมุนอย่างนั้นแหละงัดออกมาเลย หมุนไปดิ เอาโครงแบนน้อยมางัดเนี่ยโครงแบนสีเขียว มา จับไว้ หมุนนี่ หมุนไปแรงๆเนี่ย เอาเบอร์19ให้มันเนี่ย9แหวนข้างอ่ะดึงมาออกแล้วนะดึงมาดิ เอ็งจับปลายๆดิ ดึงออกอีกเอางัดมา อีกอีกอีกออกแล้วอีกตัวหนึ่ง อ๋อหมุนมา เอาโครงแบนจิ้มแล้วก็หมุนเอามือหมุนตรงนี้แรงๆหมุนแรงๆเนี่ยหมุน โครงแบนจิ้มปลายๆมันอ่ะ เอาลูกบล็อก19ให้มันนี่8 19อ่ะ เราให้ถอดก็ไม่ได้ หมุนแรงๆแรงอีก นี่เนี่ยเอาแจหมุนตัวเนี้ยหมุนมา เอามาลูกบล็อก9ก็ได้ด้ามแข็งก็แก๊กตัวยาวอ่ะ เอามาเพ่งเอาแก๊กตัวยาวมาด้วย กดไป กดจับแจใหม่นั่นแหละอย่างนั้นแหละ ออกแล้วเนอะ อีก อีกรอบนึง จับแจใหม่ด้วย กลับข้าง แม่นแล้ว ยาวไป ให้ควงมันโดน จับสั้นๆหน่อยแจยาวไปนั่นออกแล้วนะกดมาโอเคออกแล้ว วางให้ควงทิ่มหน้าบัสตี้ วางลงไป เอาลูกบล็อกเบอร์10ก็แก๊ก อันนี้บอกให้เตรียมแจให้มันมึงก็ไม่เตรียมให้ อันนั้นเบอร์10ที่ไหนหรอ เนี่ยคลายเนี่ยมึงไม่คลายคลายรวมเนี่ย14อ่ะ คลาย14นี่ให้รวมก่อน เอาก็แก๊กตัวยาวมา เอาอันนี้ดึงอันนี้มาก่อนดึงมา รวมยัง อ๋อดึงอันนี้ดึงอันนี้ให้มานี้ สองมือเลย แรงๆ คลายอย่างนี้ก่อนนี่14เนี่ยติดอยู่ เอาปากตายมาคลาย ไอ้เพ่งหาข้าวกินไป มีข้าวถุงหนึ่งอยู่นั่นเอามากินไปหน้าห้องไป ข้าวไปกินก่อนเขาไปให้เสร็จ อันนี้หิวไปหาข้าวกินหิวไหม ดึงมา ดึงอันนี้ออกไปเนี่ยจับไว้ ดึงอีก14เป็นข้างวันนี้ อ๋อ แล้วก็เบอร์10ถอดเนี่ยสองตัวเนี่ยถอดตัวเนี้ย ถอดนี่ตัวนู้นตัว ถอดไป มีสองตัวถอดลงมานั่นแหละ ส่องไฟให้ถึงเลยเฮ้ยมองไม่เห็น ไฟสว่างไหมเนี่ยสว่างไหมไฟเนี่ย
ไป
มองไม่เห็น
ยังไม่เปิด
ฮะ
ยังไม่เปิด
เปิดบ่ เปิดยัง
ยัง
วางยังนี่
ยัง
ฮะ
ยัง
เอา วางไหมเนี่ย
ไม่
ฮะ
ไม่
เอา วางยัง เอ๊ะทำไมไม่สว่างวะ หายไปไหนไฟ วางไหมเนี่ย โอ้เสียแล้วไง
ยายกดผิด
หืม ยังสว่างอยู่เลยสว่างไหมเนี่ย ถอดไป มีสองตัว แล้วก็ดึงนี่มา ถอดมันก่อนเองนะอย่าดูไหนวางน็อตไว้ ถอดมา ดึงฝานี่มาก่อน เป็นเหล็กเนี่ยดึงมา โยกสองมือซ้ายขวาโยกแต่เหล็กออกมา ดึงแต่เหล็กออกนอกดึงมาเลยนั่นแหละ เอ็งถอดน็อตตัวไหนจริง แล้วไหนอีกตัวหนึ่ง ถูกแล้วมีสี่ตัว ถอดตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนั่น ลงไปต่ำๆหน่อย
นี่ตัว
ฮะ ส่องบอกเขาเลย บอกแล้วเลยอย่ามาเธอนี่ลุงมาหมด10,000จริง <laughs> มันเสียเนาะให้ทำยังไงเนาะ ต่อไปก็เหลือเบรกเหลือคลัตช์มันเสียตามอายุมัน ดึงออกไป ซ้ายขวาซ้ายขวามันชนตรงนี้ ชนไหม เอียงหน่อย เอียงลงล่างหน่อย มาตรงนี้หน่อยโอ้แล้วโอเคไหนดูก่อน วางลง ดึงนั้นมาพร้อมยาพลาสติกเลย ดึงพร้อมเหล็กพร้อมพลาสติกอย่าให้หล่นเด้ออีกเกียรประกอบ เมียนใบโน่นมากล้องอะเพ่ง
ចាក់វាហើយ រំទៅ រឿយ
แน่ มีข้าวกล่องอยู่นั่นตัวหนึ่งเอากินมาในห้องอ่ะบนโต๊ะอันนั้นไม่ต้องออก ดึงมา
ข้างล่าง
เอาสะพานออกมาก่อนก็ได้ อ๋อ วางลงไหนดูหน้าตามก่อนวางลงกับพื้น เอาตัวนั้นครอบคืนวางลงก่อนคว่ำ ไม่งายแบบนี้ถูกแล้วช่างมันวางงั้นช่างมัน พอวางช่างมันไม่เป็นไร ตอนใส่มันใส่ยาก เอาละถอดเบอร์2มีกี่ตัวนับนู่นไปเอาตัวนั้นมาดูตัวอย่าง เอามา ถอดออกเอาฝาครอบออกวางลงกับพื้น เอาปั๊มน้ำมา อยู่ไงเนี่ยนี่เนาะ น้ำ อยู่ไว้มีกี่ตัวนับไหม
1 2 3 4 5 6 7
7ตัวใช่ไหมเอาไว้นี่แหละถอดไป7ตัวถอดไป เราไม่รู้เราก็แต้มสีไปก่อนแต่เราโง่ใส่ก็ต่อบล็อกด้วยไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้ามันถึง ดึงไว้ ลงต่ำๆนี่ด้ามอ่ะ นั่นแหละดึงขึ้นมา อ๋อใครให้รวมทุกตัวก่อน ดึง
นี่ก่อน ยังไม่
ซื้อกับข้าวไหม ซื้อเดี๋ยวไปเอาเงินซื้อเดี๋ยว เงินอยู่นั่นไม่ได้เอามา
สักพัก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูตัวบนเนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยตัวอย่างนี่ ตัวอย่างก็มีให้ดูแล้วไม่ดู อ๋อไหนดูมืออีก อ๋อไหน มี7ตัวนับด้วย มือขวาดึงมือซ้ายดันไว้ โอ้อะไรมองเห็นหรือเปล่าเอาไฟลงไปข้างล่างเลยมองไม่เห็นลงต่ำๆเลยนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยแจ๋วเลย วางสายมารั่วเลย ดึงมาแรง ครบเจ็ดยัง
ครบแล้วครับ
ฮะ
ครบแล้วครับ
คลายไป ไอ้เพ่งเอาข้อต่อสั้นให้มันนี่ก็แก๊กสั้นอ่ะ เอาแก๊กด้ามสั้นอ่ะอยู่ไหนเมื่อกี้นั่นอ่ะได้แล้วเอาขันไป กดที่ออกให้ดีหน่อย ช้าดิยาวๆ หมุนเลยนั่นแหละ